คน อ่าถูกหลายคนแล้วก็แถมถูกเยอะก็มีละมั่งถูกจำนวนเงินมากเพราะว่า
เอาของของ ของปู่
มันเข้าสามตัวไง
ใช่ใช่ของปู่เข้าสามตัวเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครับ
นะ
ก็ถือว่าแม่นอยู่นะครับปู่
ก็ก็โอนะก็ทุกคนเดี๋ยวนี้ที่ที่ ประมาณสิบกว่าคนเขาไม่เอาชุดตัดเลย
ก็คือชุดเต็มวันนี้วันนี้ขอชุดเต็มเลยครับปู่วันนี้เดี๋ยวใกล้ๆวันแล้วเราค่อยตัดกันเนาะปู่เนาะ
เขาเขานั่นแหละ อ่าเขาบอกว่า ปู่ คนที่เขามีไลน์แล้วนะเขาโทรมาเขาบอกปู่ไม่เอาเต็มไม่เอาตัด ตัดไม่ต้องส่งให้หนูนะไม่ต้องส่งให้ผมนะผมเอาเต็มอย่างเดียว
โอ
คือ้เขาคือเขาถูกทุกงวดตั้งแต่เขาเข้ามาเนี่ยเขาถูกทุกงวดเนี่ย
เขาถูกทุกงวดเลยเหรอครับปู่
ใช่ตรงทั้งถูกทั้งวิ่งด้วย
ครับ
วิ่งด้วยแล้วก็ถูกคือเขาคงจะเล่นเยอะนะ
อ๋อ
อืม อย่างเช่นว่าเขาก็ลงทุนเยอะเพราะมีผู้หญิงคนหนึ่งงวดนี้ เมื่อวานพอเลขออกปุ๊บยังไม่ทันอะไรโทรมาขอเลขบัญชีก็โอนเงินเข้ามาถวายห้าพันก็คงจะถูกเยอะ
โอ้สาธุสาธุครับผมสาธุบุญ
มันมันคงจะเข้าสามตัวคงจะเจ็ดเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเก้าแล้วก็เก้าเจ็ดเจ็ดคงจะแทงอย่างนั้น
ครับเลขเลขปู่นี่เป็นสูตรคำนวณใช่ไหมครับปู่
เป็นสูตรคำนวณ
ที่ว่าอ่าเขาเอาเอาสูตรนี้ให้ปู่ใช่ไหมใช่ใช่สูตรเดิมสูตรดั้งเดิมเราไหมครับ
ดั้งเดิมเลยไม่มีมีมีสูตรหนึ่งเข้ามาปะมาผสมประสานกัน คือโยงเข้าหากันแล้วเดี๋ยวนี้ก็เลยกลายเป็นได้ลูกเลขสามตัวด้วย
อ๋อสูตรสูตรล่างอย่างเดียวนั่นเหรอครับปู่
สู่เอาส่วนล่างอย่างเดียวเวลานี้มันกลายเป็นเข้าทั้งบนทั้งล่างเลี้ยวอย่างงวดอ่านก่อนปู่ให้ เก้าศูนย์กับหนึ่งห้าใช่ไหมมันก็ออกศูนย์เก้าข้างบนแล้วก็หนึ่งห้าข้างห้าหนึ่งข้างล่าง
ครับ ครับ
ทีนี้เจ้าเนี้ย ก็คนงวดนั้นคนก็ถูกกันหลายคนเพราะเขาเอาชุดใหญ่เขาไล่หมดเลยแล้วทีนี้ไอ้เลขหนึ่งห้ากับเก้าศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ยเป็นไปเลขตรงที่เขาชอบเขาก็เลยอัดหนักหน่อยเขาก็เลยถูกเยอะหน่อยเขาว่าอย่างนี้
โอ้ ครับ อืมเขาเอาชุดใหญ่ ครับผม
นะ นี่แหละปู่ถึงบอกว่า ทุกคนที่เข้ามาฟังวันนี้ on air หรือยัง
on air แล้วครับปู่
เออจะบอกฝากบอก สมาชิก หรือว่า เอฟ ซี
ครับ
ทุกๆคนที่ฟัง ปู่อยู่เนี่ย
ครับ
หาให้ เน้นชุดใหญ่อย่าการที่จะรวยทีเดียวมันลำบากมาก
อืมครับผม
เนาะแต่ถ้าเล่นชุดใหญ่เนี่ยทุกตัวที่ปู่ให้ไปเล่นสมมุติว่าปู่ให้ไปสิบ สิบสี่หางเล่นไปตัวละยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทแล้วทีนี้สมมุติว่าตัวนี้ฉันชอบละ
ครับ
เข้ากับดวงตนตัวเองเหมือนกับเจ้าเมื่อวานเนี่ยสองสามเจ้าเมื่อวานเนี่ยที่ถูกเยอะนั่นเขาก็เละเลย
อืม
เขาก็ถูกเยอะเลยทีนี้ถ้าถ้ามันไม่ถูกตรงที่เขาชอบ มันมาออกตัวอื่นเขาก็ไม่ขาดทุน
ครับ
คือทุนไม่เสียว่างั้นแต่ถ้าเล่นกับสูตรนี้นะ ถ้ามันไม่แน่จริงมันไม่ได้อยู่กับปู่มาตั้งแต่ปีสี่สิบนี่หกแปดแล้วมันกี่ปีโอปอ
โอ้ ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่
ใช่ไหม
ครับ
ปู่ก็มีแต่สูตรนี้ตลอดเลย
ครับ
เดี๋ยวมันก็เข้าตลอดแต่เพียงแต่ว่าเราจับจุดมันไม่ได้
เอาเมื่องวดงวดเมื่อกี้ปู่หลักร้อยวิ่งหลักร้อยปู่เข้าไหมครับผม
แต่ ไม่เข้า
เพราะว่าปู่ไม่ได้ให้นะครับงวดเมื่อกี้
มันเออไม่ไม่เข้ามัน
ไม่เข้า
ไม่เข้ามันไปอยู่ล่างสั้นหนึ่งอ่ะ
อ๋อ ครับผม
อ่าเออเฮ้ยสามสิ สามมันไปอยู่ล่าง
ครับ เอางวด
เออเก้าโอ้หลักร้อยไม่เข้าหลักร้อยไม่เข้าเลย
ครับ
หลักร้อยไม่เข้าเลยนะ
อืม
มันเข้าเลขวิ่งปู่ให้วิ่งอ่าเก้าล่าง
ครับ
รองสาม ข้างบนให้วิ่งศูนย์กับหนึ่งเหมือนเดิมแต่ปรากฏว่า หลักร้อยหายไปงวดนี้
ครับ
แต่เข้าเลขวิ่ง
อืม
ทั้งสองตัว
แล้วก็มาเข้าสามตัวโต๊ดเนาะปู่เนาะ
ทั้งเก้า แล้วมันก็เข้าสามตัวโต๊ด
ครับ
นะแล้วเป็นเลขที่แทงง่ายด้วยมันเป็นเลขหามไง
ครับผม
เลขหามมันก็เลย มันก็เลยได้ได้ได้นะมันก็ซื้อง่ายหน่อยสามซื้อสามหางอะเนาะ
ครับ เอาตอนนี้พร้อมแล้วครับปู่
วันนี้ยิ่งวันนี้ยิ่งแทงง่ายละโอปอ
ครับผมพร้อมแล้วครับปู่ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ดูยังไม่ได้ เอาเลทออกมาเลย <laughs> มัวแต่มัวแต่คุย
อ๋อ
อ่า
<laughs>
กลัวไปกลัวจะไม่ได้แปดนาทีไง
โอ้ขอบคุณครับปู่ครับ
เออกลัวกลัวโอปอจะไม่ได้แปดนาที
โอ้ขอบคุณครับ
เออ เดี๋ยวนะหาก่อน
ครับผม
อืม อ๋อมันอยู่ไหนแล้วทีนี้พอจะ
อืม <laughs>
พอจะเอาเรามัน โอเค
ครับ
เอาชุดเต็มไปก่อนนะ
ขอเดี๋ยวขอวิ่งก่อนครับปู่ครับ
ขอวิ่งเหรอ
ครับ
อ่าวิ่งบน
ครับ
สองกับห้า
วิ่งบนสองกับห้า
ห้ากับรองหนึ่ง
รองหนึ่ง
อ่าทีนี้หลักร้อยสองกับสาม
วิ่ง วิ่งร้อย
อ่า หลักร้อยหลักร้อยสองกับสามสมมุติว่า
สองกับสาม
ได้หนึ่งสองสามมาอย่างนี้ก็เอาเอาได้สมมติว่าปู่ให้ ให้ห้าห้าไปอย่างนี้ก็เอา สองห้าห้าสามห้าห้าไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับผมครับ
นะแต่ทีนี้ว่างวดเนี้ยเลขวิ่งบนน่ะเด่นที่สุดคือพระเอกคือสอง
สอง
นะกับห้า
ครับกับห้า
สองกับห้าเด่นพอๆกันเลย
แล้วล่างล่ะครับปู่
ล่างวิ่งหนึ่งกับสี่
หนึ่งกับสี่
เด่นพอๆกันเลยทั้งหนึ่งทั้งสี่
เด่นพอๆกัน
นะดับล่างก็คือห้า
ดับล่างคือห้า
ใช่เตถ้าติดห้าอย่าไปซื้อล่าง
ครับผม
ซื้อแต่บนอย่างเดียวเพราะมันเด่นบน
อ๋อครับ
นะ
ครับ
เอาททีนี้เอา มาเอาสามตัวก่อนใช่ไหม
อ้าว ครับผม
อ่าสามตัว ห้าสามตัว
ฮะ
ห้าสามตัวเลยตองห้า
โอ้ ห้าห้าห้าครับปู่
ใช่ใช่
ครับ
ก็สูตรมันสูตรมันได้อย่างเงี้ยทำไงอ่ะ
ครับผม
แล้วก็ทีนี้ก็มาสองห้าห้า
สองห้าห้า
สามห้าห้า
สามห้าห้า
สองสี่ห้า
สองสี่ห้า
สองแปดห้า
สองแปดห้า
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งห้า
สองหนึ่งเก้า
สองหนึ่งเก้า
สองสี่หนึ่ง
สองสี่หนึ่ง
โอเค
ครับ
อ่ะ ทีนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเรารอบสองเดี๋ยวปู่จะจัด
เน้น
ชุดสามตัวให้เต็มที่เลย
ครับผมชุดเน้นใช่ไหมครับปู่
ค่อยว่ากัน นะ
รอบหน้าจะเป็นชุดเน้นใช่ไหมครับผม
เป็นชุดเน้นเลยสามตัวเน้นสามตัวเลย
อ๋ออันนี้เป็นชุดเต็มไปก่อนนะปู่เนาะ
นี่ชุดเต็มชุดเต็มไปก่อน
ครับ
เอาบนล่างบนล่างนะบนล่างนะ
บนล่าง
บนล่างนี่ถ้าคือห้ามันดับล่างอยู่แล้วถ้าติดห้าก็จะไปซื้อกันแล้วกันล่างอ่ะ
บนล่างนี่สองตัวใช่ไหมครับปู่
สองตัวสองตัวบนล่าง
ครับ
เอาเอาบนล่างห้าห้า
ห้าห้า
สี่ห้า
สี่ห้า
แปดห้า
แปดห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งห้า
หนึ่งเก้า
หนึ่งเก้า
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
เจ็ดเก้า
ฮะ
เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์
ห้าศูนย์
ห้าศูนย์
แปดศูนย์
แปดศูนย์
สามห้า
สามห้า
สี่ตัวนับดูดิ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัวครับปู่
สิบสามขาดอีกคู่หนึ่งเนี่ยมัน เออ ห้าศูนย์ก็มีแล้ว
ครับ
เออ มันสูตรมันอยู่ข้างบนกุฏิ นี่มันเอาถ่ายโทรศัพท์มา
อ๋อครับผม
เออหนึ่งหกหนึ่งหกหนึ่งหกลืมไป
หนึ่งหก
ห้าหนึ่งหกหนึ่งหก
ครับผมหนึ่งหก
นะ เอาล่ะทีนี้ไปล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ฮะ
ไปล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับไม่ต้องบน
มันมัน มันมีกี่หางครับปู่ครับล่างอย่างเดียว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหาง
ฮะหกหาง
อ่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับด้วยแล้วไม่ต้องไป
โอเคได้อยู่ มันมันเต็มกระดาษผมอะนะปู่ผมก็เลย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่ต้องไปบนไง
ครับล่างไม่ต้องกลับเนาะปู่เนาะ
ล่างไม่ต้องกลับแล้วก็ไม่ต้องไปซื้อบนล่างอย่างเดียว
ครับ
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งหก
หนึ่งหก
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่สอง
สี่สอง
สี่หก
สี่หก
นี่แหละ วงเล็บหนึ่งสี่กับ สี่หก
ล่างใช่ไหมครับปู่
ได้ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ไม่ต้องกลับ
นะ
อ
หืรือจะกลับแต่คนเขาซื้อเขา
ม
เขากลับอยู่แล้วเขาก็กลับไปที่แล้ว แต่สูตรมันมาอย่างเงี้ยสูตรมันบอกว่าไม่ต้องกลับอ่ะ
ครับ ครับผม
ก็ว่าไปตามสูตรเนาะ
แล้วบนล่างปู่มีวงกลมไหมครับปู่
วงกลมก็วงกลมที่ติดห้า
ติดห้า
ห้าห้าแปดห้า ห้าศูนย์ เจ็ดห้าเก้าห้า
อืม
หนักก็คือตัวห้าห้า
หนักก็คือห้าห้านะปู่เนาะ
ใช่ถ้าคือเลขออกวันเสาร์โอปอ
ครับ
ส่วนใหญ่เบิ้ลแน่นอน
โอ้
ส่วนใหญ่นะเบิ้ลนะเสาร์อาทิตย์เนี่ยเบิ้ลแน่ๆนะ <laughs> เบิ้ลหลังอ่ะ
คือ
ถึงวันที่แล้วมันเบิ้ลหน้าใช่ไหมวันนี้จะมาเบิ้ลหลังอ่ะ
คือปู่บนล่างนี่กลับด้วยไหมครับผม
ก็ก็ตามหลักก็ไม่กลับแต่ ทุกทีมันก็ออกกลับเหมือนกันก็ก็ให้กลับนั่นแหละ
ครับ
โอเคนะ
แต่ว่าล่างนี่คือไม่ต้องกลับเลยใช่ไหมครับ
เออ ล่างอย่างเดียวที่ว่าล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับนี่
ครับ
เนื้อก็คือไม่ต้องกลับ
โอ
ในสูตรมัน้มาอย่างนั้นมาตรงๆนะ
ครับ เดี๋ยวใกล้ๆวันจะไปจะมาย้ำชุดสามตัวอีกนะครับปู่
นะก็ ใช่ใช่ชุดสามตัว คือมีเยอะแต่ว่า มันคือเอาชุดเต็มเลยไงสามตัวชุดเต็มของมันแต่ว่าปู่เน้นให้คอมเมนต์ให้
ครับผมครับผม
เอาเอาเป็นเป็นแนวทางงวดเนี้ย
ครับ
สองสองห้าห้ากับสามห้าห้าที่ให้ไป
อันนี้คือชอบ
ให้เน้นเน้นเลย
ชอบชอบส่วนตัวเหรอครับปู่
ใช่ไม่ใช่ชอบส่วนตัวแล้วเป็นสูตรของมันที่จะจะมามีมีสิทธิ์ที่จะมาสูงก็คือสองห้าห้ากับสามห้าห้าเพราะหลักร้อยเนี่ยมันได้สองกับสามไง
อ๋อครับผมครับ
เดี๋ยวมันจะเบิ้ลท้ายอ่ะเบิ้ลหลังอ่ะ
ครับ
ห้าห้านี่แหละ นะ
ครับ
ผมทั้งชอบด้วยทั้งไปตามสูตรมันด้วย
โอ้ครับผมครับ
เอางวดแล้วมันได้หามใช่ไหมงวดนี้มันจะได้เบิ้ลนะปู่ว่านะ
ครับ
นะ
เอาเอาวันนี้เป็นชุดเต็มไปก่อนเนาะปู่เนาะ
ชุดเต็มอ่าชุดเต็มแล้วก็เบอร์โทรก็ลงไปด้วย
ครับ ครับผม
อ่าทุกคนถ้าได้เบอร์โทรแล้วก็ไม่ต้องโทรก็ได้ถ้ามี add ไลน์ก็ให้ add ไลน์มาเลย
<laughs> ครับ
ง่ายดี
ได้ครับผม
นะ
ครับ
ยกเว้นว่า add ไลน์ไม่เป็นก็ปู่ add ให้แหละ
โอเคครับ
เมื่อกี้ก็กำลัง add เมื่อกี้
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางของปู่ส่งลูกจบปอเอกนะครับ เอฟ ซี ครับเป็นชุดเต็มนะครับผมชุดงวดที่แล้วก็แตกสามตัวนะครับเนาะงวดนี้ก็ให้เป็นชุดเต็มไปเลยแต่ว่าปู่ก็ยังใจดีนะครับผมวงกลมให้นะฮะสำหรับชุดเน้นมีทั้งสามตัวบนสองตัวบนล่างแล้วก็ล่างไม่ต้องกลับนะครับ ส่วนวิ่งหลักร้อยของปู่คือสองกับสามนะครับยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม ครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ